เอาตะกร้าไปทำอะไรกันนะ
แต่ตะลิงไป
เอา
เก็บมาทำอะไรครับ
เก็บมาซื้อมีคนซื้อครับ
โอ้เก็บไปขายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคไปพาไปเก็บหน่อย
บริพี่ถือให้
เออ
เบนี่ลูกนี้ใหญ่อ้วนมากเอาอ้วนๆ
เออ พี่พีเอาลองลงใต้ดิ
อืมไม่มีลูกไหนอ้วน
เธอนี่ไงลูก
ฮะ
แต่เธอ แม่หนูไม่เก็บอะแม่เห็นเป็นพวงเลยนะ
บุรีบุรีถือหน่อย ถือหน่อยบุรีมันมันกินไม่ได้
แต่พี่ตก เดี๋ยวเพิ่งเอาเก็บกัน
นี่ นี่จะได้ได้ไหม
ให้พี่พีสิลูกให้พี่พี มันไม่ดกแล้วอ่ะ
พี่บอย
ดูดูหนูถ่ายเราจะเนี่ยเห็นไหม
อืมเอาเด็กๆเก็บก่อน โอ้โห โอ้โห
เจ๊ถอโท
เออช่วยกันใช่ไหมคะ
เจ๊ไฟ
ปกติไม่สนใจ
อืม โดน กินได้กินได้ ต้องเอาไปล้างก่อนนะ
เราอยู่ใกล้น้ำเราต้องทำยังไงลูก
ระวังระวัง ระมะ
อืม
แฟนๆครับหนูเลือกลูกที่ใหญ่ให้สุดๆให้แฟนๆเลย
โอเค
เราประมาทได้ไหมครับ
ไม่ได้ ไม่ได้มาปล่อยสิ จะล่วงหรอก
โอ้
อุ้ยมันได้ทั้งพวง โอ้ยลูกเล็กอะชีวิต เท่านิ้วเตอร์ นิ้วก้อยเล็กกว่านี้อีกด้วย
อืม ล่ะ ล่ะ
เข้าไป เจ็บใจ
เก็บอะไรคะเธอมาเก็บอะไรคะ
หนูเป็นรถแมคโคร
เอเธอร์คะเอเธอร์มาเก็บอะไรคะ
เธอไม่ต้องมาตามพี่พีมาหรอกเดี๋ยวพี่พี่ปีมาหาลิงกินพี่ห่วงพี่ปีกลัวเธอตกลูก
เอาเธอไม่เก็บแล้วลูก
ไม่ตกหรอกพี่บอกเลยไม่ต้องไม่ต้องไปลงมาข้างล่างกับพี่เลยนะพี่เลยเป็นห่วงเดี๋ยวถ้าเธอตกน้ำไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ถ้าหนูจะ เอ้า อันนี้จะกล้าไปวางข้างบนตรง นั่นต่อนะไม่เป็นไร
เก็บพวงไหนบอก พี่
กระแต
ตั๊กแตนโยงโย
ถ้าใส่จี
มีอีกป้าน้องลี
มีแต่หนูเจอรังอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวก่อน
ไหนอะบุรี นี่ รถเลยจะเดินขึ้นไปทำไม จะขยับทำไม
โอ้โหเธอเก่งค่ะ
โอ้โหแค่เสียตา อืม โอ้โหแค่เสียตา ไป
ลิงแท้ๆน่ะ
ปอปอ ไม่ต้อง เอ้ยดูจิ้งจกขึ้นแขน
<laughs>
ทำไม นี่ มีพี่แก
อืมอยากเอาตะกร้าไปลองเลยมันหกไง
พีพีปีนพีพีต้องเลือกกิ่งยังไงอะลูกที่เหยียบอะ
ก็ปีเพื่อ
อะไรล่ะเธอขออะไรคะ
เยอะเลยจะได้ตังค์โลมา
เฮ้ย
หนักอยู่เนี่ย เสร็จแล้วค่ะตะลิงปิง
ค่ะ
เยอะไหมครับ
เยอะคร
เยอะไหัมครับ
บ เขามาเหมาเหรอครับ มีคนมาเหมาหนูเหรอ อืม เท่าไหร่ลูก
ยี่สิบ
ยี่สิบ โอเคโอ้ยวันนี้ทำงานได้เยอะแล้วเนี่ย ดีใจไหมเนี่ย
เยอะ
เตอร์ดู
ช่วยกันโถ
โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เด็กๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายโห
ยกขึ้นหน่วยเธอใช่ไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย